อ้าวเฮ้ยน้อง
สบายแล้วสบายแล้วสบายแล้วชิดชิดชิดดูนี่ดูนี่
พี่โช นี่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 อุ้ยเป็ดมีเป็ดด้วยโอ้ย
อ้า วพี่โจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเอาตะกร้าไปเก็บลูก
กันเลย
พี่โชว์ตะกร้าไปเก็บดีลูกไม่ทำอย่างนั้นนะลูกนะ อ่า เห็นไหมเป็ดมากินเอาทำไมพี่หมูอุดอ้าวรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วพี่โชว์มา พี่โชว์มายืนตรงนี้แล้ว
โอ้ยแค่สั่นมาแล้วลูกเอ้ย
โชว์
เอาไปเจ้าเอิ้นกินได้ไหม
เอาไปให้เอาไปให้
อยากได้รถไถอ่ะ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง
พอแล้วลูกพอแล้วเอา
เงินมา
หนูเอารถไถอ่ะ
ดูเป็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนลูกหลบก่อน อ๋อเขาไปรอบนอกเขาไปรอบนอก อ่า
ไปนั่งรถไถอ่ะ
เนี่ยแม่จะพาเดินไปจะได้แบบ ได้บรรยากาศลูกไปเอาไปดูควายลูกไปดูควาย
ไม่ให้ควายแล้วใช่ไหม
อ่า อันนี้น้องหมูอุดอุด น้องหมูอุดอุดนะครับ